อ๋อนี่ไง
เอากล้องหน้าไอ้กล้องมองเห็นผมอีกเนี่ย
เฮ้ยมันสามสามหกศูนย์
อ้าวเหรอ
อ๋อไม่เป็นไรครับเอ้าตอนนี้เดี๋ยวอันนี้เราอยู่ที่ไหนนะพี่แม็กครับ
อ่าตอนนี้เราอยู่จุดพักรถครับ
หลัก จุดพักรถตรง
ลำตะคอง
อ๋อจุดพักรถลำตะคองนะพอดีเพิ่งกลับมาจากกรุงเทพนะครับผมอันนี้ฟ้าหลังฝนเลยนะพี่แม็กเนาะ
ใช่ครับ
อ๋อเออที่นู่นฝนตก เออที่นี่ไม่ตกป่ะเดี๋ยวเรา เดินเข้าไปเลยนะฮะ อันนี้สามหกศูนย์อ่ะไม่เป็นไร ให้อันนี้พี่แม็กใจดีนะพามาแวะ แวะลองกล้องนะ อันนี้พี่แม็กใจดีด้วย อ๋อเดี๋ยวเรา โอ้ดูดูตรงนี้โอ้แสงเป็นไงนะ
ชัดขึ้นนี่เลยพี่
อันนี้เรายืดยืดยืดเลยเนาะ โอเคเดี๋ยวผมขอยืดไม้เลยนะ อืม
จะมีคนบัง
ได้แค่นี้เนาะเฮ้ยอันนี้มันหาหาตัวทางอ่ะ
เอายืดอีกเลยพี่
เฮ้ยมันได้แค่นี้เอาไม้
เอาสุดแล้วนะ
เอาไม้ไม้มาสั้น
เอา <laughs> ผมนึกว่าไม้ยาว
เอาเอาไม้สั้นมา เฮ้ยเดี๋ยวก็สุดสุดสุดแล้วเนี่ยเนาะ
ครับ
สุดละ
จับดีๆนะสูงนะข้างหน้า
ครับ ครับ
นี่ก็เป็นสกายวอล์กแล้ว
อ๋อสกายวอล์ก โอเคแล้วนี่โอเค
ข้างหน้าก็จะเป็นลำตะคองเรา
อ๋ออ่ะอันนี้คือคลองคลองกันเหรอ
อันนี้มันเป็นป่าเลยมันต้องลงไปอีกพี่แต่พอมองไกลๆมันเป็นเห็นหมดเลย
อ๋อ
ของลำตะคองมันเป็นฝั่งไหนฝั่งนู้นเป็นปากช่องอะพี่
อ๋อ ครับผมอ่าอันนี้อันนี้นะฮะโอ้ลืมไปเป็นสามสองศูนย์น่าจะยืดสุดละ โอเคเอออันนี้กล้องมันหันหันถูกทางแล้ว
ผมไม่รู้จะเอาถูกหันหน้าพี่อะ
อ๋อ ครับ โอเคบอกอันนี้ผมผมต้องการเสียงให้มันให้มันหันถูกทาง
โอ
ไอ้ภาพไปแล้ว
้
เพราะมันมันต้องเอาหน้าไอ้เอาเอาเอาจอจอหันหันมาทางนี้
ครับผมถูกแล้วครับ
เอาจอหันนี้อ๋อนี่นะครับผม เราเดินสักนิดไหมครับ
มีแค่เนี่ยวงวงดีแค่นี้เลยพี่
อ่ะหมดแล้ว
ใช่สกายบล็อกมันอะ
อ่ะแค่นี้นะ
นี่ฝั่งฝั่งซ้ายมือฝนตกฝั่งขวามือฟ้าแจ้งอยู่
อ๋อ ครับผมอ่ะอันนี้ มันได้แค่นี้เนาะ มันถูกแค่นี้แหละ นี่นะครับผม โอเคเราประมาณนี้แล้วกันนะ
ครับผม
โอเคเราเดี๋ยวเราต้องรีบไปนะครับผมโอ้ นี่อุ้ยบรรยากาศเย็นสบายเลยนะ นี่นะครับผม โอเคอันนี้บรรยากาศลำตะคองนะครับผมโอเค ก็ขอบคุณพี่แม็กซ์นะครับอ่าเดี๋ยวก็จะเดินทางกลับแล้วอันนี้ให้พี่แม็กซ์ได้ผ่อนคลายก่อนนะฮะ ก็จะ เดินทางจากกรุงเทพกลับโคราชนะครับผม อ่าลากันไปก่อนครับผม